เอาเลยครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Grow a Garden นะครับผม map ปลูกพืชผักที่ตอนนี้กำลังกระแสมาแรงมากๆ และในวันนี้ครับผม FRESER จะลองมาเล่นใน map นี้ดูนะครับเป็นครั้งแรกนะ แล้วคือไม่ได้ศึกษาก่อนเล่นด้วยนะครับ อันนี้คือเราเข้ามาด้วยความที่แบบไม่รู้จริงๆ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเริ่มต้นในผมการทำสวนปลูกพืชผักของเราแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีเงินติดตัวอยู่ที่ 20 บาท เอาละเดี๋ยวเรามาดูสวนของเพื่อนบ้านกันบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห ดูดิองุ่นลูกเบ้อเริ่มเทิ่มเนี่ยครับ แล้วก็มีฟอสซิลไดโนเสาร์ด้วย ซึ่งเรานั้นก็สามารถเลี้ยงสัตว์อยู่ตามสวนผักสวนผลไม้เราได้นะครับโอ้ย อันนี้มีน้องเต่าด้วยโคตรน่ารัก โอ้ยไดโนโฟซอรัสนี่หว่า ดูดิ โอ้โห โคตรเท่ อันนี้อีกคนเนี่ยครับสวนของ Little Star โอ้อันนี้มีพาราซอโลโลฟัสด้วยนะครับ นี่เจ้าของสวน แล้วก็มีนกฟลามิงโก อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเราสามารถขโมยได้ด้วยแต่เสีย Robux นะครับ นี่มีเจ้าพาราซอโลโลฟัสนะครับแล้วก็แพคีเซฟาโลซอรัสไปเดี๋ยวเรากลับไปที่สวนของเรากันเลยดีกว่านะครับผมมาตกแต่งสวนเรากันบ้าง <laughs> สวนเราดูโล่งๆเลยและถ้าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ครับเกมก็จะแจกให้เรา100เหรียญแบบฟรีๆและตอนนี้เราก็พอที่จะมีทุนไปซื้อเมล็ดพืชผักมาปลูกแล้วครับจากนั้นเราก็เดินมาที่ร้านค้าขายเมล็ดพืชผักโอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ยมีเมล็ดแครอทนะครับเมล็ดสตรอเบอรี่โอ้โหสตรอเบอรี่50เลยเหรองั้นเอาเป็นว่าเราปลูกแครอทแล้วกันนะผมกดให้หมดเลยกี่ต้นไม่รู้ กดไปครับเอาให้หมดโอเค จากนั้นเราก็ได้นำแครอทมาปลูกที่สวนผมก็ได้ตะลึงต่อการเจริญเติบโตของพวกมันโอ้ยทำไมโตไวจังอะ <laughs> โอ้ยพืชผักโตไวมากครับ เพียงแค่ไม่ถึง1นาทีเป็นพืชที่พิเศษมากนะเราปลูกโดยที่ไม่ต้องรดน้ำครับแล้วมันก็เติบโตภายในไม่ถึง1นาทีเอาล่ะตอนนี้เราก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปขายได้เลยนะครับนี่ร้านรับซื้อนะครับผมมีอะไรจะขายไหมเอาล่ะตอนนี้เรามีแค่แครอทนะครับผมอยู่ในคลังของเรา ขายไปให้หมดเลยได้มา 1,022 บาทพอได้ตังมาครับเราก็ได้มาลงทุนกับเมล็ดสตรอเบอรี่มาฮะรอบนี้เราจัดหมดเลยแล้วกัน ไม่มีในสต็อกแล้ว แล้วก็เป็นเมล็ดบลูเบอรี่ครับ400น่าจะได้อีก2โอเค หลังจากนั้นผมก็ได้รีบนำมาปลูกเพิ่มเหมือนเดิมครับเพราะตอนนี้สวนของเราแบบโล่งมากจริงๆคราวนี้ลงบลูเบอรี่ด้วยอีก2ต้นผ่านมาไม่กี่นาทีครับสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ที่ผมปลูกก็เริ่มจะออกผลบอกเลยว่าไม่ต้องรดน้ำแต่ออกผลไวมากฝนก็แทบจะไม่ตกจากนั้นก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งครับอยู่ๆเขาก็เดินมาหาผมที่สวนคาดว่าสวนเขาก็น่าจะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่คือตอนแรกผมก็กลัวนะว่าเขาจะมาขโมยผลไม้เราไปหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วจู่ๆเขาก็พิมพ์คำว่ามูสซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรนะครับแล้วจู่ๆเขาก็ได้เสกผลอะไรไม่รู้ครับออกมาให้ผมดูและจากนั้นเขาก็ได้มอบให้ผม What the เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตกใจหมดอะไรอ่ะคืออะไร เฮ้ยโอ้คือเขาให้เรามาปลูก แต่ทำไมมันกดปลูกไม่ได้วะเนี่ย เอาเป็นว่าเราไม่สนใจละมาเก็บบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่ที่เราปลูกไว้ดีกว่า จากนั้นก็นำไปขายครับ และก็ได้เงินมาประมาณ 327 บาท ได้เงินมาแล้วก็มาลงทุนกับสตรอเบอรี่เหมือนเดิมเช่นเคยครับ จากนั้นก็นำสตรอเบอรี่มาปลูกเพิ่ม และผมคิดว่าแปลงนี้จะปลูกแค่สตรอเบอรี่เท่านั้นครับ โว้วใครกดไลค์วะเนี่ยโอ้ยแม่สาวน้อยกดไลค์สวนเราด้วย อุ้ยเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยเขามากดไลค์สวนเราเนี่ยผมเขาชอบสวนเราคนแรกเลยนะ และจากนั้นผมก็ได้เดินมาเจอเข้ากับชายชุดขาวที่ไร้หน้า เขาแวะเข้ามาทักทายผมครับ และได้ถามผมว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่หรือเปล่า แน่นอนผมก็ตอบเข้าไปว่าผมเป็นผู้เล่นมือใหม่นะ จากนั้นผมก็กลับไปปลูกสตรอเบอรี่ต่อ และชายชุดขาวคนนั้นเขาก็ได้เรียกผมกลับไปหาใหม่ มีอะไรอะ What the เฮ้ย เฮ้ย โอ้แน่นอนครับว่าผมนั้นรู้สึกตกใจมากที่เขานั้นมอบสัตว์เลี้ยงให้ผมทั้ง 3 ตัวเนี่ยซึ่งในตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้อยู่เลยนะครับว่าสัตว์เลี้ยงนั้นเอาไปทำอะไรได้ เดี๋ยวไอตัวที่ผมอุ้มอยู่นี้ครับนั่นก็คือ raptor ความสามารถทำให้ผลไม้มีโอกาสกลายพันธุ์เป็นอัมพันธ์หลังจากเก็บสะสมพืชหายากมีโอกาสกลายพันธุ์ได้น้อยกว่า และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับผู้เล่นอีกด้วย โอกาส drop อยู่ที่ 35% และอยู่ในไข่ระดับตำนานครับเนี่ยเขาชื่อว่าคุณแรม23เนี่ยครับผม add เพื่อนเขาไปแล้วกันในที่สุดเราก็ได้สัตว์เลี้ยงประจำสวนแล้วนะครับ มีทั้ง raptor ทานุกิ รวมถึงเจ้าลิงนิฮอนซารุ หรือว่าเป็นลิงญี่ปุ่นนั่นเองครับ ด้วยความสามารถของเจ้าลิงตัวนี้ครับ หากเรามีบ่อน้ำพุร้อนภายในสวนของเรา สัตว์เลี้ยงก็จะลงไปอาบในบ่อนั่น และมันก็จะเพิ่มค่า passive หรือว่าเพิ่มค่าความสามารถของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่อยู่ในสวนของเราครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เล็กน้อย โอกาส drop อยู่ที่ 31% และอยู่ในระดับไข่หายาก และความสามารถของเจ้าทานุกิครับในทุกๆ 10 นาทีครับเขาก็จะสามารถกระทำการต่างๆ แบบสุ่มในสวนของเราได้ อาจจะเป็นการเพิ่ม buff นะครับหรือว่าเพิ่มราคาผลไม้ที่เราขายไปนั่นเอง อัตราการ drop นะครับตัวนี้อยู่ที่ 20%และอยู่ในระดับไข่ในตำนานด้วย ถึงเวลาเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่ครับผมโอ้โหลูกเบ้อเริ่มเลย เก็บเอาครับ นี่โอ้โหสตรอเบอรี่กลายพันธุ์ได้มาคูณ 2 ครับ นี่คือความสามารถของเจ้า raptor นะครับที่ทำให้ผลไม้ของเรากลายพันธุ์เป็นอัมพันธ์นั่นเอง นี่เก็บบลูเบอรี่ด้วยแล้วกันนะครับ เก็บจนกว่ากระเป๋าจะเต็ม คือมันเก็บได้เรื่อยๆนะ หมดแล้วปะอันนี้แครอท โอเค เก็บเอาให้หมดครับ ไหนเอ่ย กึ๊บจึ๊บจึ๊บ หมดยังอ่ะ น่าจะหมดแล้วเนี่ยไป เดี๋ยวเราไปขายกันเลยดีกว่า จัดไปครับ ขายทั้งหมดเลย ได้มาเป็น 3,758 บาทครับ ต่อมาเราก็ได้นำมะเขือเทศมาปลูกครับผม นี่ 3 ต้น 1 ตรงนี้ครับ แล้วก็ 2 จากนั้นก็ต้นสุดท้ายต้นที่ 3 ตรงนี้ โอเค tomato ของเรานะครับก็ได้ทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้คือต้นละ 800 เลยเนี่ย โคตรแพงนะครับ <laughs> และตอนนี้เราก็ได้เก็บเกี่ยวเอาบลูเบอร์รี่สีทองมานะครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงแต่ผมยังงงกับไอ้จุดนี้อยู่ครับที่เป็นรูปพระอะนะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับเหมือนเราต้องบริจาคต้นไม้หรือว่าบริจาคผลไม้ให้กับรูปปั้นนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันสำหรับใครที่พอจะรู้นะครับว่าจุดสถานที่ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรหรือเราต้องบริจาคผลไม้ต้นไม้อะไรให้กับรูปปั้นนะครับก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมมากันหน่อยนะเพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าไอ้รูปปั้นกับไอ้ตุ๊กตาเนี่ยเราต้องเอาอะไรบริจาคซึ่งผมก็ลองเอาผลไม้ที่มันพิเศษพิเศษมาบริจาคมันก็บริจาคไม่ได้นะครับเลยตัดสินใจเอาไปขายได้เงินมา 5,930 บาทโอ้โหตอนนี้เรามีเงินเก็บอยู่ที่ 12,000นะครับซื้ออะไรไปปลูกดีอะเอาเป็นสตรอเบอรี่ครับหมดสต็อกเลยแล้วก็เอ้ยมาใหม่ Orange Tulip นี่ฮะดอกทิวลิปสีส้มจัดไปเลยครับ เอาให้หมด ได้เท่าไหนเท่านั้นโอ้โหแล้วต้นละ600ด้วย เยอะอะ จัดไปครับจากนั้นเราก็ได้นำดอกทิวลิปสีส้มครับมาปลูกอันนี้ก็ต้นละ600นะบอกเลยว่าโคตรแพงมากๆครับกับการลงทุนในครั้งนี้ปลูกไปเลยนี่แน่เรียบร้อยครับผมส่วนฟาร์มสตรอเบอรี่ของเราตอนนี้ก็มีออร่าเปล่งแสงสีทองมาให้เราได้เห็นกันคิดว่าน่าจะเป็นสตรอเบอรี่สีทองนะครับที่น่าจะขายได้ราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียวโอ้นี่ไงเราได้สตรอเบอรี่อัมพันธ์นะครับผมความสามารถของ raptor นะช่วยให้เจ้าสตรอเบอรี่เป็นสีทองดั่งอัมพันธ์นั่นเองเก็บไปเลย จากนั้นก็มาเก็บดอกทิวลิปสีส้มเอาล่ะมาแวะขายกันซะหน่อยดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ว้าวได้มา 36,000 ตอนนี้เราซื้อดอกทิวลิปสีส้มกับต้นไผ่มาปลูกเพิ่มครับเอาล่ะไม่รู้เหมือนกันว่าต้นไผ่นั้นจะขายได้ราคาดีหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราทดลองการปลูกทุกอย่างไปก่อนนะครับเท่าที่ทุนของเรานั้นจะสามารถซื้อมาปลูกได้และไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเรามีเจ้า raptor กับเจ้าทานุกิช่วยในเรื่องของพืชผลผลิตเนาะให้มีราคาดียิ่งขึ้นผมกลับมาที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับแล้วก็ได้เจอเข้ากับเมล็ดแอปเปิลซึ่งมันขายอยู่ที่ 3,250 บาท โคตรแพงเลยไม่เป็นไรครับทุนเรามีเราจัดเลยครับ1เมล็ดจากนั้นเราก็จะนำต้นแอปเปิลเนี่ยผมไปปลูกแล้วกันอ๋อปลูกตรงไหนดีเอ่ยเอาเป็นว่าตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ อุ้ยฝนตกซะด้วยนะครับหวังว่ามันน่าจะโตเร็วนะอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับโตแล้วเก็บเอาเลยเก็บบลูเบอรี่ต่อครับและก็เอาไปขายตามเคยได้เงินมา 6,532 จากนั้นก็กลับมาเก็บสตรอเบอรี่กันต่อชีวิตผมมันก็วนลูปอยู่อย่างนี้แหละครับผลไม้ที่เรานั้นสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดจากนั้นก็นำมันมาขายเพราะเป้าหมายในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือทำเงินให้ถึง 100,000 เอาล่ะในตอนนี้เราก็ได้สตรอเบอรี่อัมพันมาแล้วอยากรู้จังว่าถ้าขายรวมกับสตรอเบอรี่อัมพันมันจะได้ราคาเท่าไหร่กันนะไปงั้นเราไปขายกันเลยดีกว่า กดไปครับผมโอ้ได้มา 53,000 <laughs> เกือบจะแสนแล้วอะเงินเก็บตอนนี้เรามี 83,000นะครับสุดจัดและเพื่อนคนที่กดไลค์สวนเราคนแรกครับเขาก็อยากจะแลกสัตว์เลี้ยงกับเราโดยเขาก็อยากจะเอาน้องหมา Golden Lab ครับมาแลกซึ่งผมก็มีสัตว์เลี้ยงไม่เยอะครับมีแค่3ตัวเอาเป็นว่าผมจะให้เจ้าลิงนิฮอนซารุนั้นแลกกันกับเขาแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้สวนของเราก็ยังไม่มีน้ำพุร้อนให้เจ้าลิงตัวนี้ลงไปอาบซึ่งมันก็ทำให้ passive หรือว่าความสามารถของมันนั้นอาจจะยังใช้งานไม่ได้ผมเลยตัดสินใจนำเจ้าลิงตัวนี้ไปแลกครับมอบเจ้าลิงน้อยให้ครับแลกกับน้องหมาแน่นอนว่าเจ้าลิงนั้นหายากกว่าน้องหมานะครับผมเราก็ต้องมอบให้เขาไปเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับผมเขากดไลค์มาให้เราคนแรกซะด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ยเขาขอบคุณเราแล้วว่ะครับผมไม่เป็นไรฮะเราก็พิมพ์ขอบคุณไปเหมือนกันครับขอบคุณครับนี่แต่ผมคิดว่าเจ้าน้องหมาน่าจะเป็นตัวธรรมดาสุดแล้วโอ้โหมะเขือเทศเก็บมะเขือเทศกันก่อนครับทุกคนเชิบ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 เยอะมากเยอะมากอุ้ยบลูเบอรี่ยักษ์บลูเบอรี่ยักษ์โอ้โห ใหญ่มาก ทุกคนดูดิมันใหญ่มากเลยอันนี้มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศยักษ์เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนมาดูกันว่าเราจะทำเงินถึง 100,000 บาทได้หรือเปล่านะครับใน EP แรกของเรานะตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ 88,000 แล้วนะครับจากนั้นเราก็นำมันมาขายเลยมาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับนี่จัดไปขายให้หมดได้มา 7,942 โอ้โหทำไมน้อยจังวะนึกว่าจะได้หลักหมื่นจากนั้นก็เอาเงินมาลงทุนต่อครับซื้อดอกดัฟโฟดิลไปโอ้โหต้นละพันแล้วก็ได้นำมาปลูกครับใกล้ๆกันกับต้นทิวลิปสีส้มไปซื้อเมล็ดข้าวโพดมาปลูกเพิ่มเอาล่ะเราปลูกข้าวโพดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ2ต้นแล้วตอนนี้คือพายุทรายมาด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลูกต้นมะเขือเทศอีก3ครับนี่หลังจากพายุทรายสงบลงครับเราก็ได้นำของไปขายมาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่อ่ะขายไปทั้งหมดเลยโอ้โหได้มา 19,000เลยครับก็แสดงว่าตอนนี้เราทำเป้าหมาย 100,000 บาทได้สำเร็จและอยู่ดีๆก็มีชายแปลกหน้ามามอบของให้ผมอีกแล้วครับซึ่งรอบนี้ก็เป็นต้นไม้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปขายได้ไหมเนี่ยแล้วก็มีอีกต้นครับที่คล้ายๆกับปะการังนะเป็นสีส้มเหลืองซึ่งก็มีน้ำหยดลงมาด้วยไม่รู้ว่าเอาไปใช้รดพืชผักหรือเปล่านะเอาล่ะเรามาเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็พืชผลกันต่อโหมองดูสวนของคนอื่นดูดิมีแต่พืชต้นโตๆไอของเรานี่มีแต่พืชต้นเตี้ยๆต่ำๆและในตอนนี้แค่ผมฝนก็ได้ตกมารดน้ำพืชผักของเราแล้วจากนั้นผมก็ได้นำพืชผลมาขายเอาละขายให้หมดเลยซึ่งการขายรอบนี้มันก็ทำให้ผมนั้นตกตะลึง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย5 ล้าน เดี๋ยว งงเลย5 ล้านเลยเหรอ เชี่ย โอ้โหอะไรวะเฮ้ยมัน5 ล้านเลยเหรอมันเป็นล้าน <laughs> คือเราเก็บในช่วงฝนตกมันได้ราคาดีเหรอหรือยังไงอ่ะเฮ้ยงงเลยคือตอนนี้รู้สึกช็อกมากเลยครับคือไม่คิดว่าจะทำได้เยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าเป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือ 100,000 บาทนั่นเองแต่มันเกินมากๆครับ อันนี้เราได้มา6ล้านเลยโอ้ my god เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเป้าหมายของเราก็สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยเนาะคือมันเกินคาดมากๆครับจากที่เราตั้งเป้าหมายทำให้ได้100,000ตอนนี้เราทำมันได้6,300,000โอ้บอกเลยว่าสุดจัดและถ้าหากใครมีเคล็ดลับดีๆนะครับที่อยากจะบอกเราก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับบางสิ่งบางอย่างผมก็อาจจะยังไม่รู้แล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นทุกคนก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับและอยากให้มีต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย